อ่าสวัสดีพี่น้องทางบ้านครับผมพี่น้องโดนๆเทียนะครับผมมาพบปะกับพี่น้องทางบ้าน สวัสดีแม่แม่ๆทางบ้านน้ำเด้อครับ เด้อตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์ครับผมพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำครับพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกพอได้เศร้าพี่น้องเบิ่งพุ่นนะ จนว่าอั่น น้ำหงหมดพี่น้อง ฝนตกพอได้เศร้า นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ทางครัวเพิ่นมีหยังเนาะทางครัว สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆนะครับผมสวัสดีพี่น้องเด้อ ทางครัวเพิ่นกำลังทำความสะอาดพี่น้อง ทางครัวกำลังทำความสะอาดนะครับผมเบิ่ง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกนะครับผมวันนี้ แดดออกแล้วพี่น้องฟ้าหลังฝนฝนตกแดดออก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวพาพี่น้อง ย่างเลาะเบิงนำบ้านเฮาก่อนพี่น้อง ทุกคน อ่ามีข่าวดีจะมาบอก เดี๋ยวให้แม่ๆเขามาหลายคนก่อน พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิง ในบ้านจะเข้าก่อนพี่น้อง อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับผมคิดฮอดบ้านพักแล้ว สวัสดีพระเอกเบนด้วยนะครับผมสวัสดีพระเอกเบนสุกลวัฒน์ด้วยนะครับผม บ้านพักเฮาเงียบเงียบพี่น้อง แต่ว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิคึกคักแล้วพี่น้อง ได้ยินข่าวมาว่าวันที่ สิบสอง นี้จะไลฟ์สดนะครับผมทุกคน วันที่ สิบสองเพิ่นจะไลฟ์สดแล้วพี่น้อง อันนี้บ้านพักเฮาอั่น ปิดวงใหม่ๆพี่น้อง มันก็สิมีเหล็กมีหยังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับผม อันนี้ในสตูนะทุกคน อันนี้ในสตูนะครับผม อันนี้เป็นชุดเก่านะ อันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นชุดทั้งหมดพี่น้องแต่แต่ตั้งวงมา ชุดทั้งหมดตั้งแต่ตั้งวงมานะครับผมอยู่ในนี่หมดพี่น้อง เพราะว่าซุ่มทีมงานบาวเบิร์ดพากันเก็บเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็รอแพ็คลงถุงแล้วก็จัดเก็บเข้าห้องชุดนะครับผมนี่พี่น้อง อันนี้คัดแยกเรียบร้อยพี่น้อง รอยกเข้าไปไว้ใน ในโรงเก็บนะครับผม สวัสดีบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมแชร์ให้แล้วจ้า สวัสดีคุณแม่ด้วย สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนเด้อครับ เด้อ นี่พี่น้องบรรยากาศนะครับผมในสตูตอนนี้ก็เตรียมตัวไล่ยุไซนี่ไล่อยุบ้านพักเด้ พระเอกเบนสุกรัตน์ เพราะว่าวันที่ สิบสอง เขาจะเริ่มไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดในสตูนี่แหละพี่น้อง วันที่ สิบสอง ไลฟ์สดในสตูเหมือนเดิมนะครับผม น่าจะมีของเสียงวิหคแล้วก็ของอลังการโชว์ด้วย จังใดพี่น้องติดตามรายละเอียดทางเพจได้พี่น้องเด้อแต่ว่าในสตูนี้ทีมงานบาวเบอร์จะได้เก็บก่อนพี่น้อง ตอนนี้รอถุงอยู่นะครับทุกคนรอถุงมาเก็บชุด อันนี้เป็นชุดทั้งหมดตั้งแต่ตั้งวงมานะแม่แม่จ๋าชุดทั้งหมดเลยตั้งแต่ตั้งวงมา ดูอยู่บาเรนสวัสดีแม่แม่ทางบาเรนด้วยนะคะผมรักแม็กน้อยเสียงวิหคนะครับผม พี่น้องทางบ้านสัญญาณชัดเจนบ่เนาะพี่น้องฝนตกหัวได้เศร้าพี่น้อง ทุกคนฝนตกเพิ่งเศร้า ฝนตกหัวได้เศร้าน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมบ้านพัก ปีนี้เข้ากลางเวทีพี่น้อง ปีนี้ดีนิดนึงนะครับผมตั้งเวทีไว้ในโดมเลยพี่น้องนี่ รอซ้อมเลยนะครับผม เขาบ่ต้องมารอเวทียากพี่น้อง ตั้งเวทีเรียบร้อยเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องพักน้องๆแดนเซอร์ตอนนี้กำลังเงียบเหงาอยู่ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็ได้เข้าบ้านพักกันแล้วนะครับผมเข้าบ้านพักวันที่หนึ่งสิงหานะครับผมสำหรับน้องๆแดนเซอร์นะครับผมพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงอันนี้ห้องชุดเงียบเหงาจักหน่อยพี่น้องเพิ่นพากันไปเที่ยวนครพนมทางนี้ ดีจังไม่เหงาแล้ว ชัดเจนชัดเจน สวัสดีพี่น้องไซมอนด้วยนะจ๊ะสวัสดีพระเอกไซมอนด้วยพระเอกไซมอนกลับมาบ้านไปนี่ พระเอกไซมอนกลับมา บ้านเข้าไป ฝนตกพี่น้อง ฝนตกอันน้ำท่วมเฮียนพี่น้อง ตอนนี้แม่หอยกับแม่แตงกำลังพากันมาลืมบึมบั่มอยู่ในครัวพี่น้อง พากันบิ๊กคินิ่งเดย์ครัวอยู่ตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาส่องเบิ่งเฮียนบอสก่อนพี่น้องเบิ่ง อันนี้บ้านบอสนะทุกคน งานเดินเร็วมากแม่แม่ เฮียนเพิ่นเฮ็ดไว้แห้งพี่น้องเบิ่งหลังบักใหญ่ ขายวันที่เก้าของบอสนกหรือยังคะยังคะผมเดี๋ยววันที่เก้าสำหรับกลุ่มปิดวันที่เก้าพี่น้องรอติดตามรายละเอียด ซื้อบัตรจองตั๋วอะไรสดเร็วๆนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินจะเปิดประมาณวันที่เจ็ดที่แปดนี่แหละทุกคน อันนี้คือบ้านบอสนะครับผมบ้านหลังใหม่พี่น้องเบิ้ง จะเสร็จแล้วนะครับผมไว้แห้งพี่น้องแป๊บเดียว เบิ้งในครัวเพิ่นกำลังมาลืมบึมบั่มพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งทุกคนบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วนะครับผมบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นจะยกขึ้นพี่น้องเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ต่ำอยู่พื้นที่ต่ำฝนตกน้ำท่วมตอนนี้บ่มีคนอยู่แล้วเพิ่นจะได้ บาวเบิร์ดกับทีมงานจะได้ขนของออกทั้งหมดกลับมืออื่นโอเคจ้ากลับมืออื่นว่าซั่น พี่น้องเจอกันเร็วๆนี้เด้อครับผมมันไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่สิบสองที่จะไลฟ์สดนะครับผม อันนี้แม่หอยเพิ่นกลับมากวาดมาเก็บ
เออ
ครัวอยู่พี่น้องน้ำท่วม
น้ำท่วม
แม่ลูกไส้มาเบิง
จ้า
พระเอกไซมอน
เอ๊
อ่า
ดำเอ้ย
ลำเบย
อนุเคราะห์ชั่วเลย
<laughs> ลูกไส้แม่หอยกลับมืออื่น พระเอกไซมอนในซีเรีย
ไม่น่าพอ
ฮะ
ไม่น่าพออยู่นั่นละ
<laughs> อย่ามาเถาะว่าสันไซมอน อย่ามาเถาะอยู่นั่นแหละว่าสัน อยากกินมะม่วงน้ำดอกไม้ โอ้ยฉันเบื่อน้ำดอกไม้แล้วเดี๋ยวนี้ สวัสดีลูกพีชด้วยนะจ๊ะนักดนตรีนอนไหนนักดนตรีนอนบนอาคารนะจ๊ะ น้องยูเลียกับมาพี่น้องมือนี่พี่แม็กนะครับผมแล้วก็แม่แตง วายุมันเนี่ยแดดก็ออก
ไปเรียก ไปเรียกเด็กๆมาทำความสะอาดตอนนี้เลย
เด็กๆกำลังทำกับข้าวตอนนี้ สวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีนะจ๊ะผมในบ้านหลังเก่าเป็นไงไปดูหน่อยสวัสดีพี่วาโยด้วย
พี่น้องเอ้ยน้ำท่วม
น้ำท่วม
ไปทางไหนนี่
<laughs> น้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วมดังน้ำท่วม
น้ำท่วมพี่น้อง แมนน้ำท่วมดังนี่พี่น้องเบิ้งไว้
แม่แดงหนี
แม่แดงนี้
บอลลูน
บอลลูน
ลานตรง
ลานตวง
วายโย
วาโย
ธีรดา
ธีรดา
ปลายฟ้า
ปลายฟ้า
ใครอีก
หลายคนอยู่ด้วยมือนี้แม่แดงบ่อยู่ฝนเล็ดตกน้ำท่วม
แมนบอ
<laughs>
แม่แดงหนี
เออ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  นี่พี่น้องเบื้องขั้วน้ำท่วมเดี๋ยวพาไปดูบ้านข้างในนะจ๊ะ พี่น้องก็สิว่าเอ้าเป็นหยังมันคือหกแท้เพราะว่าบ้านหลังนี้บ่มีคนอยู่พี่น้องบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะผมเพราะว่ามันจะมีของนะพี่น้องเนาะของที่เขาบ่เอาบ่ใส่เพิ่นก็ทิ้งไว้แต่ว่าตอนนี้ทีมงานว่าเบิร์ดพากัน ลือออกมาพี่น้องเพราะว่าเราจะเอาไปทิ้งนะจ๊ะอันนี้บรรยากาศในบ้านทุกคนดูข้างในนี้คือท่วมหมดเลยเด้อข้างในนี่ท่วมหมดเลยพี่น้องต้องย้ำก่อนว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะจ๊ะบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่น้ำท่วมเพราะว่าเขาจะได้ยกขึ้นพี่น้องตอนนี้ก็บ่มีคนอยู่แล้วพี่น้องบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะทุกคนเป็นบ้านหลังแรกเลยของหมอลำเสียงวิหคนะจ๊ะแม่แตงขยันมากแม่แตงขยันแห้งมือนี่ก็แม่หอยว้ายกับแก กับแกตัวบักไงอันนี้ในบ้านนะทุกคนอันนี้ในบ้านนี่เป็นบ้านหลังแรกนะครับผมบ้านหลังนี้เห็นบ่พี่น้อง เราอ่านเขากวดเอาขยะออกมาตอนตอนไว้นะครับผมกวดขยะออกมาตอนตอนไว้แล้วก็กองไว้กองไว้บ่ท่านเก็บพี่น้องเพราะมือนี่เก็บบ่ได้พี่น้องฝนตกห้ามน้ำท่วมทำงานยากมากแล้วพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าทีมงานเราจะมาเริ่มเก็บแล้วนะครับผมบ้านหลังนี้จะได้เคลียร์ออกให้หมด เพราะว่าเพื่อจะได้ยกขึ้นพี่น้องยกขึ้นเพราะว่าบ้านหลังนี้นะอยู่พื้นที่ต่ำ อยู่ข้างเฮียนหลังใหม่พี่น้องบ้านหลังนี้จะอยู่ข้างๆบ้านหลังใหม่พระเอกแซมอนแม่แม่หอยบอกว่าไม่ต้องกลับมาหรอกอยู่นั่นแหละวะสัน นี่ บ้านหลังนี้มันอยู่พื้นที่ต่ำเพิ่นเลยจะยกขึ้นเพราะว่าตอนนี้เพิ่นย้ายคนออกหมดแล้วคนก็ออกหมดแล้วของก็ออกหมดแล้วเหลือแค่สิ่งของนะครับผมซากปรักหักพังขยะเอ่ยนั่นนู่นนี่นะครับผมของที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราจะกองกันไว้ตรงนี้ก่อนมื้ออื่นจะได้พากันเก็บกวาดออกเด้อพี่น้องเด้อบ้านหลังนี้นะครับผม นะครับผมนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอันนี้กระท้อนออกมาเลยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำท่วมเบิ่งอันนี้อยู่ไม่ได้ทุกคนน้ำท่วมหมดเลยตอนนี้น้องๆเฮายับออกหมดแล้วฝนตกแรงน้ำท่วมเลยเหรอใช่ครับแม่น้ำท่วมหมดเลยครับคุณแม่ น้ำท่วมเมื่อพี่น้องทางนี้เพราะมันต่ำพี่น้องเพื่อจะได้ยกขึ้นเพื่อจะยกขึ้นนี่เห็นบ่นี่อันนี้ก็กองไว้ได้พี่น้อง อันนี้ก็ออกมากองไว้สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมนี่กองไว้พี่น้องเบิ่งกองไว้นี่ กองไว้เมื่อเลยนี่ เอามาออกกองไว้ ค่ะเก็บมืออื่นวันนี้ก็เก็บไปแล้วบางส่วนนะครับผมแต่ว่าเคลียร์บ่ทันหมดดอกพี่น้องเพราะว่าอันฝนตกแห้งทำงานยากพี่น้องน้ำกระท่วม นี่ บรรยากาศในครัว แม่แตงกับครัวสู้ๆจ้า ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผม นี่ บรรยากาศในครัวเฮาพี่น้องล้างก่อนพี่น้อง
น้ำมันลงไป
แซมมอนบอกว่าแม่แตงขยันมาก
ฮะ
แซมมอนบอกว่าแม่แตงขยันมาก
บักดำ
<laughs>
มาทำไม มึงเห็นว่านี่มึงเห็นแม่เห็นว่านี่
เออเออเออนี่น้องยูเลีย น้องยูเลียกลับมาได้จ้า
แต่ว่าขยันขยันนี่นะกูเฝ้ามา
<laughs> ขยันขยันนั่นเฝ้ามาป่ะสัน
น้ำส้มดำอยู่เห็นไหมนี่
ทุบออกแล้วยกพื้นขึ้นอีกจ้าใช่ครับผมจะได้ทุบอ่างล่างแล้วก็ยกขึ้นไหมพี่น้องจะได้ดีดขึ้นนะครับผมให้เท่ากับบ้านหลังใหม่นะครับผมเพราะว่า อันนี้จะเป็นบ้านหลังเก่าอยู่ติดกับบ้านหลังใหม่เลย พื้นที่บ้านหลังนี้อยู่ต่ำพี่น้อง พื้นที่บ้านหลังนี้อยู่ต่ำนะครับผมก็จะได้ยกขึ้นพี่น้องนี่ อันนี้บ้านหลังใหม่นะครับผมของบอสนกพี่น้องเบื้องบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีมากทุกคนฟ้าหลังฝน ทางหมดกับฟ้าคือหมดแล้วพี่น้องนี่ อันนี้เป็นบ้านหลังใหม่นะครับผมอันนี้เป็นบ้านหลังเก่าทุกคนดู อันนี้จะเป็นพื้นที่มันจะต่ำไหมพี่น้องเวลาฝนตกน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันจะมาหงไว้อยู่นี่หมดเลย แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะทุกคนทุ่งนาตรงนี้จะสูงมาก แต่ว่าที่แต่ว่า